สวัสดีครับ คนสัญจร Channel นะครับผม เจอกันอีก
สวัสดีครับ
อ่า
โจ ฮักนะสารคาม
ครับผม
วันนี้เรามีอะไรดีๆมาบอกท่านผู้ชมคนสัญจร
อืม วันนี้ก็เกี่ยวกับสภาพปกติทุกวันนี้ก็ไวรัสโควิด สิบเก้า นะ
คือพูดง่ายๆโควิดนะครับก็ได้เข้ามาก้ำกลายคนทุกๆประเทศเลย
มาแรงเลย ใช่
นะครับมีปัญหา
ชีวิต ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยเราก็ลำบากขึ้น
นะครับ และสมุนไพรที่เราจะต้องมาช่วยในการบำบัดหรือมีอาการป้องกันก็แล้วแต่หรือที่เป็นอยู่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเพราะว่าไวรัสก็คือโรคหวัดนี่เองนะครับ
อืม ใช่ป้องกันครับ อืม ใช่ใช่ภูมิแพ้ปกตินี่แหละ
มันจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะคนสัญจรเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือว่าเราก็ต้องป้องกันและก็ดูแลตนเองนะท่านผู้ชมก็คือกินร้อน
อืม ช้อนปู
ถูสบู่บ่อยๆหรือแม้แต่เจลนะครับเจลไม่ใช่ของปลอมนะท่านผู้ชมแล้วก็ใส่แมสในขณะที่เราไปทำธุระต่างๆนะครับแล้วก็เดินทางไปพบเจอผู้คนนะครับแต่ว่าถ้าห่างได้ก็ดีช่วงนี้
ครับผม อืม ใช่ครับผม อืม อืม
นะครับ
คือถ้าไม่จำเป็น
แต่เราก็จะมีแต่เราก็จะมีสิ่งดีๆมานำเสนอ
ใช่ครับผมเป็นบ้านๆนะครับ
นะครับ
น่าจะหาง่าย
คนสัญจรวันนี้เรามีอะไรที่มาบอกท่านผู้ชมเข้าเรื่องเลยดีกว่า
ไม่ว่าตามชนบท คือ เข้าเรื่องนะครับนี่ครับ
อ่าสมุนไพรตัวแรก
นี่คือกระชาย
กระชายนะท่านผู้ชม
ครับผมนี่
กระชายนี้เขาก็จะใส่ขนมจีนก็จะอร่อยนะครับและก็เป็นโสมที่ไม่มีสารพิษตกค้างโสมไทยนะ
เออ เออ ตามงานวิจัย
ผ่านงานการวิจัยมาแล้ว
วิจัยเขาก็อย่างนั้นนะครับว่าเป็นคุณสมบัติเหมือนกันกับโสม
อ่า เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังเฟสปรึงปังเปรี้ยเปรี้ยท่านผู้ชม
ครับผม สุดยอดครับตัวนี้ อ่า อีกตัวหนึ่งนี่ก็คู่ครัวอยู่แล้วทั้งทั้งสองตัวเนี่ย
อ่า
กระเทียมครับ
กระเทียมเมื่อกี้กระชายนะครับกระสองกระ
อ่า กระเทียมนี่ กระเทียมนี่มันเป็นแบบไขมันในเลือด อ่า หรือว่าแก้หวัดแก้ไอ
เกี่ยวกับพวกความดัน
ใช่ครับผม เกี่ยวกับปอดนะครับ
อ่า
สองตัวนี้สุดยอดเลย
ครับผม
คือเป็นอะไรที่คู่ครัว
อ่าคู่ครัวพูดง่ายๆสองชนิดนี้กระเนี่ยกระชายกระเทียมเนี่ยท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรที่อยู่ในครัว
อืม อืมใช่ อืม
อ่าคนสัญจรผมเท้าสักนิดหนึ่ง
ครับ
อ่าสมัยก่อนนะ
อืม
สมัยเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะท่านผู้ชมที่โจออกมาพูดนี่คือโจยังไม่ได้เกิดนะแต่ว่าอ่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ว้าว เออ อืม
อยู่บ้านที่ห่างกันกับทางไปไล่เล่าเนี่ย
อ่าอ่า
เป็นหมู่บ้านร้างมาก่อนท่านผู้ชม
ครับ
และก็คนก็กระจัดกระจายเพราะว่าตายทั้งหมู่บ้านเลยเขาเรียกว่าโรคหา
อืม โรคหาสมัยก่อน
ใช่โรคหาสมัยก่อนก็คือโรคหวัดนี่แหละ
โรคหวัดนี่แหละครับ
หวัดไวรัสที่ติดกันน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ติดกันทาง
ลมหายใจทาง
ครับผม
ระบบทางเดินนะครับโรคหาถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับเออ
อ่าที่ คนคนสัญจร
เออเหมือนกับพวกไข้หวัดวัณโรคอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ก็คือก็คือโรคระระบบทางเดินหายใจนี่แหละครับก็คืออ่าแต่ส่วนที่ดีในปัจจุบันนี้ก็คือแมส
อืม ใช่ครับ อืมแมส
นะครับล้างมือบ่อยๆนะครับใช้สบู่หรือเจล
ครับผม นี่
นะครับ
คือจัดว่าเป็นของหาง่ายนะครับ ไอไอตัวนี้เขาก็มีงานวิจัยจากมหิดลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็
อ่าฮะ
วิจัยมาแล้วว่าช่วยต้านโควิดได้รักษาโควิดได้นะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในกระถางนะ
อ่าฮะคนสัญจรเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอามาผมขอพูดอันนี้ก่อนว่า
ฟ้าทลายโจร เออ อืม
อ่ะเกิดอะไรขึ้นคนในหมู่บ้านนั้น
อืม
ที่กลายเป็นหมู่บ้านร้างท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวนี้เป็นสวนมะม่วงไปแล้วนะ
อืมอืม
เป็นสวนมะม่วงของญาติผมไปแล้ว
เออ
นะครับก็คือเป็นที่ของญาติญาติกันนะครับ เอ่อสมัยก่อนตรงนั้นก็จะมีต้นโพนะที่อยู่กลางหมู่บ้าน
เอออืมอืม
นะครับก็จะมีป่ารกร้างต่างๆมากมายแล้วก็หมู่บ้านนี้จะร้างไปทั้งหมู่บ้านเลยท่านผู้ชม
ครับ
และคนไหนที่ไม่ตายก็กระจัดกระจายกันไปทุกทิศทุกทาง
อืม
นะครับ ก็ไปโดยที่ว่าอ่าไม่ล่ำไม่ลากันแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่านอนตายกันทั้งหมู่บ้านเลย
อืม
นะครับอันนี้ก็คืออ่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ร่วมร้อยปีแล้วนะ
อืม
คนสัญจร
ครับ
เพราะว่าคนที่ยังไม่ตายนี่ก็มีนะ
อืม
คนที่ยังไม่ตายนี่ก็อ่า อายุก็เยอะพอสมควรแล้วก็เล่ารุ่นลูกสู่ลูกสู่หลานที่ว่าจูงลูกจูงหลานหนี
อ่าฮะ
อ่าคนที่ยังไม่ตายก็เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วล่ะ
เออเออ
แต่รุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่คือตายไปแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเอ่ออันนั้นก็คือตายด้วยที่ตายทั้งโลกแล้วก็หอบลูกหลานหนี
อืม
อ่าลูกหลานก็มาเล่าสู่กันฟังก็คือพวกผมก็เป็นลูกหลานต่อมานะครับ
อืม
โรคห่า
อืม
ในตำรับตำรานะตำรับตำราก็คืออ่าตำรับตำราอ่าของของของพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือบรรพบุรุษผมเนี่ย
อ่ะ
ก็คือกระชายกับกระเทียม
อืม
คนสัญจร
ครับ
แล้วก็มันมาสอดคล้องกับปัจจุบันที่มาเกิดโควิด
อ่าฮะ
นะครับ
ใช่
คือโรคหาพวกเนี้ย มันก็จะกินแต่ก่อนในเวลาด่ากันก็ ปากฮาพี่ปอบ
อืมอืม
กินตับกินไส้กินพุงไปอากินปอดใช่ใช่ไหมคนสัญจรเอ้าเรามาพูดกันเลยทีนี้ว่ามันมาสอดคล้องกับปัจจุบันคือ
อืม
ผ่านงานการวิจัย
อืม
กระเทียมกระชายเอาคนสัญจร ยาวเลย อันนี้อะไรครับ
อืมครับผม เออ
อันนี้ก็คือ
อืม
ฝาทลายโจร
อ่า
อ่าคนสัญจรคุณตกกะมะเหรอครับ
ครับ ก็ งงกับ หมู่บ้านร้าง
อ๋องงกับหมู่บ้านร้าง
<laughs> ก็เลย กระตุก เทปกระตุก เออ
อ่าฮะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านร้างที่ที่โดนโรคห่ากิน
ครับผม อืม
โรคหวัดไงคนสัญจรแต่มันมาสอดคล้องกับณปัจจุบันมันก็ไม่หายเนาะ
อ่า มันเป็นอะไรที่โลกมันก็พัฒนาไปด้วย
เออโลกมันก็พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยท่านผู้ชม
คือเกิดจาก คุณฉีด เคมี
อือฮึ
โลกมันก็ต้องต้านเคมี มันก็เลยกลายพันธุ์เป็นโรคอื่นที่รุนแรงขึ้น
แต่พวกนัก และนักวิทยาศาสตร์ก็มีการพัฒนาสายพันธุ์อีก
อืม เอ่อมันก็มีค
ใช่ไหืมครับ
อ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยพวกนี้ก็เอาสายพันธุ์นั้นไปพัฒนาเพื่อไปดูว่าคุณจะใช้ยาอะไร ฉีดฉีดทีนี้มันหลุดออกมาเนี่ยมันก็อันตรายครับผม
อืม หลุดออกมาจากแหล่งเอา
ทีนี้ ทางสองช่องเราก็มาแนะนำกันว่าสมุนไพรบ้านๆที่หาง่าย
ครับ
และคุณสมบัติของเขาก็เกี่ยวกับไวรัสพวกนี้ คือโรคทางเดินหายใจเนี่ย
ครับผม
เขาช่วยได้เยอะนะ
เรามาเล่าสรรพคุณให้ชัดๆแจ้งๆอีกสักนิดหนึ่งแล้วก็วิธีการใช้เลยเนาะคนสัญจรเอากระชายท่านผู้ชมชนิดแรกก่อน
อ่า ใช่ใช่ อืม
ของคู่ครัวนะครับเวลาทำขนมยาอ่าขนมจีนน้ำยานี่ก็คือ
ครับ น้ำยาขนมจีน
ขาดไม่ได้คนสัญจร
อร่อยนะ
ให้ผมกินดิบๆลองดูไหมว่ามันเป็นยังไง อันนี้ปินะครับใครๆก็เข้าไปในตลาดนี่คือหาง่ายเนาะ
ครับหาง่ายครับ
อันนี้มันซ่าๆขึ้นจมูกเลย
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ อันนี้กินง่าย
คือ ผมเคยทาน ช่วงไข้หวัดนก
ครับ
ผมก็ทานเนี่ยเอากระชายนี่ปั่น ปั่นคู่กันกับ คือปั่นปั่นกระชายแล้วก็น้ำผึ้ง
กระเทียม เราใส่น้ำผึ้ง
ผสมน้ำผึ้งแล้วก็พอจะทานเนี่ยแบบผมก็เอามะนาวบีบใส่ มะนาวบีบใส่คนๆแล้วก็จิบ จิบเพื่อให้มันล้างคออะไรพวกนี้อืม
ก็คืออ่าคนสัญจรทำเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้ว
ใช่
เอาสมุนไพรชนิดแรกเนี่ยก็คือกระชายเนี่ยสรรพคุณอะไรมั่งคนสัญจร้
อืม โอ บำรุงกำลัง คือบำรุงเลือดเออ
บำรุงร่างกาย
บำรุงแบบร่างกายสุดยอดเหมือนกระโสมอ่ะ
แก้ร้อนในกระหายน้ำ
ใช่ครับผม
เออฮะ
คือจัดว่าเป็นโสมไทยนี่แหละตัวนี้
เป็นอายุวัฒนะด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่อายุวัฒนะด้วย
ที่พูดนี้อายุอายุวัฒนะด้วยนะท่านผู้ชม
คือคือโอ้หลายโรคที่เขาช่วยรักษา
อ้าว แต่สำหรับวันนี้ก็คือ
อืม
มีฤทธิ์ในการ
ต้านไวรัส
ต้านไวรัสนะท่านผู้ชมต้านเชื้อหวัดไวรัสนะครับ
ครับผม เชื้อหวัด คือ เราเอาสามตัว ทั้ง ต้นฟ้าทลายโจรน่ะ นี
อือ
่
ฟ้าทลายโจร
สามอย่างเรามาต้มดื่ม
จริงๆแล้วฟ้าทลายโจรเข้าไปใน Google ก็หาเห็นเนาะเพราะว่ามันเป็น
เยอะเพราะ ไข้หวัดนกเลยเขาก็เป็นพระเอกฟ้าทลายโจร
ครับ
เออสุดยอดเลยเที่ยวก่อน
อ้าวสมุนไพรอันนี้ก็คือ ต้านนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับ
ครับ
ฆ่าเชื้อไวรัสด้วย สมุนไพรชนิดที่สอง
อันนี้กระเทียม
กระเทียมท่านผู้ชมก็คงจะรู้นะครับว่าแม่ครัวนี่รู้จะดี
อืม ครับ เขาเรื่องไขมันเรื่องบำรุงเรื่อง โอ้หลายอย่างเหมือนกันเลยตัวนี้
ใช่ใช่
ทำให้ร่างกายเรากระชุ่มกระชวย แล้วก็มีกลิ่นฉุนต้านไวรัสด้วย
คนสัญจรมันมัน
เออ
คือแฟนคลับแล้วก็ หลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าการที่จะกินเป็นยา
อืม
และกินเพื่อเจริญอาหารกระใสเนี่ย
อืม
มันต่างกันนะคนสัญจร
ต่างกันครับ
กินเป็นยาเราต้องไปต้ม
ใช่
แต่กินเพื่อกระใสก็คือกินอย่างเงี้ยเคี้ยวๆอย่างที่โจกินอ่ะคือนะครับมันช่วยได้พอสมควร
อืม ใช่
แต่มันไม่ได้กินเป็นยา กินเป็นยาอยู่แต่ว่ามันไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรการนำไปใช้มันมันเร็วกว่า
คือ ใช่อย่างละสามกรัม
อือฮึ
ฟ้าทลายโจรด้วย
ฟ้าทลายโจรด้วยนะท่านผู้ชม
อย่างละสามกรัม
อืม
ต้มนะครับต้ม
อันนี้ก็จะเป็นใบฟ้าทลายโจรนะคนสัญจรเนาะ
ใช่ใช่ คือต้มเดิมใน
ใบฟ้าทลายโจร
น้ำสักลิตรครึ่งเนาะลิตรหนึ่ง
น้ำอ่าลิตรหนึ่งถึงลิตรครึ่งนะท่านผู้ชม
ใช่แล้วก็ต้มเดือดนานสัก
กระเทียมกับกระชายกระเทียมกับกระชายนี้เราต้องทุบ
ห้าถึงสิบนาที ได้ทุบฝาครับ
ทุบๆแล้วก็ใส่ในน้ำที่อ่านั่น ถ้าถ้าเราหลังจากที่มันเป็นอย่างนี้เอาคนสัญจรยกเลยนี่
นี่หลังจากต้มเสร็จมันก็จะเป็นสีลักษณะประมาณเนี้ย
แล้วถ้าปาดมะนาวใส่
โอ้มะนาวบีบสักหน่อย
น้ำผึ้งได้ไหม
น้ำผึ้งผสมด้วยก็ได้
เออท่านผู้ชม
คือจะช่วยชุ่มคอ อืมคือเป็นสูตรที่แบบ รับรองได้แค่ครับผมว่าไวรัสต่างๆที่มาในคอเราเนี่ย สุดยอดครับแก้ไอไอ โอไอเรื้อรังมันก็ได้อ่ะ
อ่าฮะ ครับ
อืม
คือเกี่ยวกับอาการไอกับการเป็นหวัดโรคระบบหลอดลมอักเสบหลอดลมหายใจนะท่านผู้ชมก็คือพวกนี้คือคนสัญจรถ้าสมมติว่านะถ้าสมมติว่า
ครับ อ่าใช่ครับผม อืม
เราไปติดโควิดมา
อืม
แต่เราต้องกักกันตัวเป็นวิธีการที่ถูกต้อง
อืม ใช่ถูก
แต่ต้องรายงานทางทางทางรัฐ นะครับรายงานทางโรงพยาบาลนะครับและผู้ที่มีความดูแลรับผิดชอบอย่านะครับอย่าไปเผยแพร่โรคนะท่านผู้ชม
อ่า ใช่แล้ว อืม
พอรู้ว่าตัวเองเป็นอยู่ทางโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าปิดตัวเองนะครับคือถ้าตัวเองมีอาการแบบไหนนะคนสัญจร
ครับ ถ้ารู้สึกว่าคอแห้ง
เจ็บคอ
ไอบ่อย
เจ็บคอด้วย
เจ็บคอด้วยอย่างนี้แล้วก็ต้มทาน ดูอาการไปอีกวันหนึ่งถ้ายังไม่หายก็ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาล
ต้องกักตัว
ใช่ต้องกักตัวเอง
ต้องกักตัว แล้วก็ชี้แจงว่าตัวเองไปไหนมาบ้างเป็นไทม์ไลน์นะท่านผู้ชมว่าเอ๊ะเราคุกคีอยู่กับใครมาบ้างที่ผ่านมา
ใช่ ใช่ใช่ อืมแต่ว่าสามตัวนี้รับรองยังไงก็เอาอยู่
เอาอยู่
ใช่ เกี่ยวกับไวรัสโควิด
ครับผม
เอาอยู่แน่นอน
คือจริงๆแล้วนะครับเอ่อ
เออ
จริงๆประเทศไทยก็มีบุคลากรที่เก่งนะ
เก่งเยอะสมุนไพรเราก็ดีเยอะ
ใน ครับ
แต่ไม่เอาไปทดลองทดสอบใช้หรือหรือว่ามีคนใช้หายแล้วก็ไม่บอกกันก็ไม่รู้
ใช่ เออคืออย่างนี้คนสัญจรอ่าหมอสมุนไพรโบราณเก่าๆเนี่ย
เออ เอา
เวลาเขาใช้เนี่ยกระเทียมและกระชายเนี่ยนะครับ
อืม
เวลาใช้เนี่ยก็คือว่ามันก็เป็นการต้มที่ คนสัญจรต้มนะครับ
ใช่ครับผมแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะทำให้ร่างกายเรากระชุ่มกระชวยนะ
อือฮะ
สดชื่นตลอดนะไอ้กระชายเนี่ย ที่ที่ผมเคย ปั่นแล้วมาดื่มนะ <laughs> สุดยอดครับ
ครับ
อืม
หลังจากนั้นนะคนสัญจรหลังจากที่อ่าเราดูว่าสมมติว่าเราหรือมีอาการเจ็บคอแล้วเราเรากินนี้เราก็กินน้ำมากๆนะอีกส่วนหนึ่ง
อืม ใช่ใช่ใช่ดื่มน้ำมากๆก็จิบเลยจิบตอนอุ่นๆนะครับ
แล้วก็ไอ้ส่วนนี้ก็จิบได้เรื่อยๆ นะครับ ท่านผู้ชมคิดดูนะกระเทียมเนี่ยถ้าเรากินแบบเป็นกลีบๆเป็นหัวเนี่ยเขาเรียกว่ากระใสแล้วก็
ใช่
เจริญอาหาร
ช่วยเจริญอาหาร
แต่ถ้ากินเป็นยา
อืมก็ต้ม
แบบนี้ นะครับกินเป็นยาแบบนี้มันโล่งไปเลย
คือกินสดก็เป็นยาเหมือนกันแต่มันออกฤทธิ์ช้า
มันเขาเรียกว่ามันมันไอทางด้านร่างกายอ่ะมันมันเป็นการ
เออ ใช่
อ่านำไปใช้ช้า
อืมถ้าต้มนี่
นะครับ
บอกได้เลยว่ากล้าพูดได้เลยเหมือนกับเราสกัด
เหมือน มา เหมือนเหมือนคนสัญจรมาเหนื่อยๆ
เออ
แล้วมากินน้ำประมาณสิบกว่านาที
เออ
ก็สดชื่นเลย
ก็มันก็เหมือนเราสกัดตัวยาจากเนี่ยผสมในน้ำแล้ว
อืม ครับ
เออแน่นอน
ก็ทุบๆหน่อยนะครับ
ใช่ทุบเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย
อ่ากระชายนี้เราก็จะเอาประมาณแค่นี้ท่านผู้ชมก็ประมาณสิบห้ากรัมถึงสามสิบกรัมดิบๆเลยนะ
ครับผม อืม
แล้วก็ส่วนกระเทียมก็ประมาณ
กระเทียม
แปดถึงเก้า กลีบนะครับ
ครับผม
เนี่ยก็
แล้วก็ฟ้าทะลายโจรนี่
ประมาณ หกถึงเจ็ด ใบพอ
เท่าๆกับประมาณนั้นหกถึงเจ็ดใบ
นะครับ เออประมาณนั้นประมาณเอา
ครับผม
นะครับ
นี่สุดยอดนะ
ครับ
เช้าๆเรามาแนะนำกัน
ก็ เช้าๆนี่เราก็เป็นห่วงเป็นใยท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็กักตัวอยู่ที่บ้าน
อ่า ใช่โอ้หลายจังหวัดแล้วนะครับ
นะครับนี่เราจะไปไหนก็ไม่ได้ไปนะ คนสัญจร
หลายหลายจังหวัดแล้วที่เขากักตัว อืม เอ่
เราจะไปอุบลก็ไม่ได้ไปเชียงใหม่ก็ไม่ได้ไปชัยภูมิก็ไม่ได้เรามีคิวนะ
อ ที่ ที่เห็นในข่าวก็จะมีโซน ภาคอีสาน ขึ้นไปทางเหนือหน่อยคือ
เดี๋ยวนี้โดน
ฝั่ง คือยังไปมาได้
อ๋อ
อ๋อแต่ถ้าที่อื่นต้องกักตัวไง
มหาสารคามเรามีแล้วนะ
มีแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดมันต้องปิด ต้องหยุดไง
เออ ต้องปิดต้องหยุดแต่ว่า
แต่ว่าผมว่าป้องกันตัวเองดีที่สุดอ่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะท่านผู้ชมก็คือว่าเราลืมพวกนี้ไม่ได้
ครับผม ใช่
คนสัญจร
อืม
และกระชายนะครับ
แล้วมันหาง่ายในตลาดด้วย
เออเพราะฉะนั้นแล้วโรคโรคเกี่ยวกับโรคหวัดไวรัสหรืออะไรมันจะพัฒนากี่สายพันธุ์ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมันมีตั้งแต่โบราณกาลมาแล้ว
เออ อืมครับผม ใช่
มันมาเป็นก่อน คือเรายังไม่ได้เกิดอ่ะ
เออแล้วเรา
เออ
ทานพวกนี้เข้าไปเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
ให้กับร่างกายใครทำใครได้
ใช่ อืม
ใครทำใครรอดท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
นะครับอันนี้ไม่ซื้อไม่ขายนะครับก็คือทำกินเองได้เข้าไปในตลาด
ครับผม
แล้วก็มีกระเทียมนะครับแล้วก็มีกระชายนะครับ
อืม หรือหรือใครมีซื้อไอ้ฟ้าทลายโจรเป็นแคปซูล
ฟ้าทลายโจร ก็ได
กิน้ตามก็ได้ครับผม
นะครับ แบบแคปซูลนะฟ้าทลายโจรนี่ก็ถ้าอายุเจ็ดถึงสิบเอ็ดปีขึ้นไปเนี่ย
สะดวก อืม
กินวันละหนึ่งแคปซูลสิบสี่วันก็คือสองสัปดาห์
อ่า ครับ
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือประมาณเช้ากลางวันเย็นหรือแม้กระทั่งก่อนนอนครั้งละประมาณ สามถึงสี่ แคปซูลสำหรับ
อืม
ฟ้า
ทลายโจร
นะครับผม
แคปซูล
อ่าถ้า
นี่ครับ
ถ้าไม่ทันก็รีฟังแล้วกันนะท่านผู้ชม
<laughs> อ่าเป็นอะไรสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับสภาพสภาวะโควิด สิบเก้า
ครับผม
คือ เราไม่ต้องไปง่วนอยู่กับวัคซีนหรอกวัคซีนคนจนไม่ถึงแน่นอน เขาจะ คือโอ้ มันเอาแต่คนรวยไว้
เอาอย่างนี้คนสัญจรเรามาเปิดประเด็นกันสักนิดหนึ่งนะ
อ่า ครับว่ามาเลย
เกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับการที่
อืม
เราก็ได้ยินข่าวเสพข่าวมาพอสมควรนะว่า
ว่า
เขาจะมีการนำโควิดเอ้ยไม่ใช่
วัคซีนนะมั้ย
มีการนำโควิดเข้ามาแล้วล่ะ
เออ
แต่เขาจะมีการนำเอวัคซีนเนี่ย
กำลัง
อ่า
นโยบายสั่งซื้อวัคซีน
วัคซีนอ่านโยบายสั่งซื้อวัคซีน ขอได้ไหมคนสัญจร
อืม
อันนี้เราพูดผ่านสื่อนะท่านผู้ชมก็คือว่า
ครับครับครับ
คนเหมือนกันนะครับเกิดมามีลมหายใจเหมือนกันแต่ว่าความเป็นอยู่เนี่ยยากยากดีมีจนมันต่างกันก็จริง
เออ ใช่ ใช่ครับ
แต่คุณค่าของความเป็นคนมันไม่ได้ต่างกันหรอกนะครับ
เท่ากันครับเท่ากัน
สมองมันก็มีคล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่าความคิดความพัฒนาเนี่ยมันแค่ต่างกันกับวิธีการพัฒนาชีวิตแค่นั้นเอง
ใช่ เออกับความเป็นอยู่ของเขา
นะครับ กับความเป็นอยู่แค่นั้นเอง แล้วทีนี้นะครับโจก็กับกับคนสัญจร
อ่าฮะ
ชาแนลเนี่ย
ครับ
เราก็มาพูดกันว่า คนสัญจรมีความคิดเห็นเหมือนอย่างเราไว้ว่า ก็ฉีดฟรีถ้าทุกคนไม่ดีกว่าเหรอ
เอ่อในอุดมคติของผมผมก็คิดไว้แบบนั้นอ่ะ
อ่าฮะ ใช่ก็คือว่า
แต่
คือแปลว่าคนมีเงินแล้วก็ซื้อวัคซีนนั้นฉีดได้ใช่ไหม
ใช่เข้าถึงอ่ะ
แล้ว คนที่จนๆล่ะ
คุณเข้าไม่ถึง
หาเช้ากินค่ำอย่างนี้ล่ะคือต้องตายเหรอประมาณนี้เหรอ
ใช่
เออ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมว่า
เออ
ถ้ารัฐบาลไหนก็แล้วแต่นะ
อืม
หรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ อ่าฮะ
เป็นคนที่มีนโยบายที่ดีนะครับแล้วก็เห็นคุณค่าของความเป็นคน
อืม อืม
คุณภาพของชีวิตนะครับความเป็นอยู่เพราะว่าเรามีลมหายใจถ้าสิ้นสุดลมหายใจมันก็แย่
ครับ ใช่เหมือนกันหมดอ่ะ อืม <laughs>
และนะครับ ได้ใจ
อ๋อ
ถ้าคุณฟรีนะครับหนึ่ง
อืม
หนึ่งเข็มหรือสองเข็มก็แล้วแต่นะครับคุณได้ใจเลยรัฐบาลนั้นจะได้ใจนะครับและจะได้ เขาเรียกว่าซื้อใจประชาชนได้
ได้
และไอ้ที่ประชาชนออกมาขับไล่คุณเย้ยวๆอยู่ทุกวันนี้
อย่า คืออย่าเหลวแหลกเหมือนกับ โครงการอะไรต้องไปสมงสมัครคือไปเที่ยวทั่วไทย
อ๋อ อ๋ออ๋อไอ้นั่นรู้อ่า
โครงการคนละครึ่งแล้วระดับไหนมันเข้าถึง
คืออย่างนี้นะท่านผู้ชม
ก็พวก มีอันจะกินมีโทรศัพท์ใช้เล่นเน็ตเป็น
เออแล้วที่
คนจนทำนาเป็นไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ
คนสัญจรคนทำไร่ไถไถนาเนี่ยนะทำนาทำไร่ทำนาเนี่ยนะเขาเล่นเน็ตเล่นอะไรไม่เป็นเขาก็อาศัยลูกหลานเขาบางคนที่ไม่มีล่ะท่านผู้ชมอ่าต้องนึกถึงที่
เออ อืม
บางคนที่ไม่มีน่ะอ่าผู้ใหญ่บ้านเปิดศูนย์ไหม เปิดศูนย์แล้วรับทำไหมเพราะว่ามันเข้าใกล้กับตัวบุคคลนั้นๆนะครับ
อืม ใช่ ต้องอย่างนั้น
แล้วเพราะว่าอ่าอย่างคุณยายคนนี้ทำไมได้คุณยายคนนั้นทำไมไม่ได้
อืม และถามหน่อยนะจ่ายคนละครึ่ง บ้านนอกเขาเนี่ย
อือ
ลูกหลานทำให้ได้แล้วก็ไปซื้อไหนร้านชำในหมู่บ้าน มีไหม <laughs> รับโครงการ
เราสรุปกันไหมสรุปกันเลยนะ
อ่าสรุปกันเลย
บอกว่าถ้าใครนะครับท่านใดที่มีนโยบายแล้วก็มีอำนาจอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วก็เห็นคุณค่าของอความเป็นคนด้วยกันทั้งหมดเลยทั้งมวล
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับประเทศไทยไม่ใช่ว่ายากจนนะ
อืมไม่ยากจน
ประเทศไทยจริงๆแล้วนะครับมันมีนโยบายที่จะทำเยอะแยะ
เยอะ
มีคนเก่งๆเยอะแยะแต่ว่ามีความเหี้ยๆก็เยอะ
เยอะครับ ใช่
นะครับเพราะว่าความที่คนที่มีอำนาจมันเหี้ยเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือว่า
<laughs> อืม
ฉีดไปเลยเหมือนกับวัคซีนเวลาเราเข้าแถวอะโรงเรียนอะ
ใช่สมัยเก่า
แล้วจะมีมาฉีดที่อ่าที่ไหล่
อืม
นะครับ
ไอ
ก็ฉีดไปเลย
สมัยก่อนจะฉีดตรงนี้ก็ก็เกี่ยวกับพวกโรคทางเดินหายใจนี่แหละพวกวัณโรคอะไรอย่างนี้แหละไปฉีดวัคซีนกัน
ใช่ ใช่ ก็คือถ้าคำใดนะครับที่โจได้พูดไปแล้วเนี่ยนะครับคือมันมาออกจากใจทั้งหมดว่า
อืม ใช่
คุณต้องมาคิด คิดหลอดละโดสละเท่านั้นเท่านี้เหรอ
อืม
นะครับคุณก็ฉีดให้เขาฟรีไม่ดีกว่าเหรอประเทศไทยไม่ได้จนนะ
ใช่ครับ อืม
ใช่ไหมน้ำมูกน้ำมันเยอะแยะ
อืม
ก๊าซเยอะแยะนะครับแต่แม่งเสือกขายแพงอุ๊ย
ผม เอ่อ <laughs> อ่าช่าง
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ
ช่างแม่งฮะ
พูดได้ใช่ไหม
ช่างแม่งฮะ
คือจริงๆแล้วนะท่านผู้ชมว่า ไม่คือวัคซีนเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนที่รวยและมีเงินมีกำลังซื้อคุณฟรีไปเลยคุณจะได้ใจเขาอีกเยอะ
อืม
คุณไม่ต้องไม่ให้เขามาไล่หรอกนะครับขอบอก
ครับผม อืมนี่แหละอ่า
นะ เดี๋ยวยังไงเราก็จะไปไล่อยู่ดีอะ
อ่าโอเคครับผม
อะ
เป็นสาระดีๆครับที่เรามานำเสนอว่าของที่หาง่ายกระชายกระเทียมฟ้าทลายโจร ต้มดื่มตอนเช้าๆอุ่นๆแล้วก็ตอนเย็นโอ้สุดยอด
สิ่งใดที่เราสองคนนะครับได้ล่วงเกินและก็ได้พูดไปนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันออกมาจากใจทั้งหมดเพราะว่าผมก็เป็นคนแล้วก็มีลมหายใจ
ครับ อืม อืม อืม
ถามว่าทุกวันนี้เราหาเช้ากินค่ำไหมคนสัญจร
ก็หาเช้ากินค่ำ
หาแล้วคนที่แย่กว่าเราอีกล่ะ แล้วคนที่เก็บขยะขายอีกล่ะ
นี่แหละ ที่พูดประเด็นนี้ก็นี่แหละ
แล้วคนที่ตกงานอีกล่ะ
อืมครับผม
นะครับ แล้วคนที่ต้องโอ้ยบ้านก็รถบ้านบ้านก็ส่งรถก็ส่ง
อืม
แล้วทีนี้อย่าลืมนะมีบ้านนอนแต่ไม่รู้จะโดนยึดเมื่อไหร่ มีรถก็ไม่รู้จะโดนยึดเมื่อไหร่นะท่านผู้ชมแต่ว่าบางทีก็ใบ
ครับ นี่
ใบทวงหนี้มาแล้ว
อืมอืม
นะครับแล้วก็กุ้มใจนะครับแล้วก็ผมวอนนะครับวอนวอนว่าอ่าอ่าท่านที่มีอำนาจหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับก็อย่าคิดว่าคุณขายแล้วได้เงินไปแล้วได้เงินไปแล้ว
ครับ อ่า
คุณเอาเงินไปตรงไหน คนสัญจรผมถามดิ
ก็ เอาไปเปิดซ่องไง
เวลาคุณตายเนี่ยคุณเอาเงินเผาตัวเองไหมหรือเอาถ่าน
<laughs>
หรือเอาน้ำมันราดนะครับ
โอเค ครับผม
เอ๊ะนี่เราพูดไปนะมากเลยเนี่ย
อืม นี่ครับเรื่องดีๆมาแนะนำกันเอาทวนอีกครั้งนะทวนอีกครั้งก็ได้
อืม อันไหนสิ่งที่ดี อ่ากระชาย
อ่า
กระเทียม
ครับผมแล้วก็
ถ้าอยากไม่เป็นบ้านร้างและก็เป็นเมืองร้างอย่างที่อดีตมาก่อนอย่างบ้านโจเนี่ยเนาะ
แล้วก็ ฟ้าทลายโจรด้วยครับ
ฟ้าทลายโจร
สามอย่างครับ สามอย่าง
ครับผม
อืมต้มดื่ม
คนสัญจรรู้สึกว่าวันนี้เราจัดจ้านพอสมควรนะ
ต้มดื่มรับรองว่าโควิดทำอะไรคุณไม่ได้ แน่นอนครับ นี่เรื่องจริงเลย
เพราะฉะนั้นนะครับอ่าคนสัญจรชิมสักหน่อยดิ
นี่ครับ
อ่า ไม่ต้องกินเยอะหรอกกินแค่สาธิตก็พอ
มันหอม
อันนี้ก็คือว่าเออมันหอมนะครับหอมกระชายแล้วก็กระเทียมท่านผู้ชม
หอมกระชายกระเทียมแล้วก็ได้รสขมของฟ้าทลายโจรนิด
อ่านะครับ ฟ้าทลายฟ้าทลายโจรนี่ก็นะครับมันมันก็ต้านเชื้อไวรัสสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับ
ๆมันรสขมอยู่แล้ว ครับผม อืม
และก็ฆ่าเชื้อไวรัสได้ด้วย
ใช่
นี่แหละสมุนไพรที่อยู่ข้างกายเราและก็อยู่ใน้สวนครัวของเราก็คือกระชายกระเทียมช่างงัดนักเล
บานๆครับ สีบอกไฮเดอร์
สิบอกให้